ครับ
สิท้องประมาณ 6-7 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
มันสิมาในความฝัน มันสิมากินเฮาในความฝันเลยพวกผีปอบ ใส่ชุดคลุมสีดำ ผมยาว ปากนี่แดง ปากคล้ายๆ แดร็กคูล่าแดง 20 บาทค่ะ มาที่นี่ ขี่มาขี่ มีมาขี่โต๊ะหนูนี่ล่ะ ขี่ค่อมเลย
ค่อมโตเฮา
ค่อมสิดูด
มันสิกินเฮาแล้ว
พร้อมจะกิน
เออ
ปรากฏว่าใส่ผ้าเจ็ดสีหลวงตาขึม
เออ ไหม
ใช่ ผ้าเจ็ดสี ก็บ่ได้คิด ก็บ่ได้คิดว่าแม่น
ผูกแขนพ่อใหญ่
ลาวเป็นคนผูกแขนให้เอง
ครับ
ก็บ่ได้คิดว่าสิแบบ ว่าสิมีอิทธิฤทธิ์อิหยัง
เออ เออ ครับ
โอ้ย บ่ได้ก็ขนคิงลุก เห็นบ่
อุ้ย คิงลุก
ขนลุก ขนลุก ขนลุก
แน่นอนเลย
แล้วที่นี่ ขนลุกค่ะ ขนลุก เอ้า มึงสิมากินกูจังได๋นี่ ก็ว่าจังซี่ ก็เอามือกันเจ้าของไว้จังซี่ กันคอเจ้าของไว้จังซี่
ครับ
แสงออกจากผาย แสงออกจากผายเลย ฮ้อง ฮ้องสะเดิดตาย ตั้งแต่มื้อพุ้นบ่มาใกล้เลย
ปอบบ่มาเลย
ไม่เจอ
แน่นอน
ไม่เจอค่ะ
สุดยอดต่อ
แม่น แล้วก็สิมี อันนี้เรื่องจบไปแล้ว มันก็บ่มาอีกเลยเดี๋ยวหนูเอาของไปเก็บก่อน
เออ